กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณครับเช่นเคยครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ครับการดูแลนะครับตัวเองนะครับเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับกับเรื่องราวของการที่คุณผู้ชมเองจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่นะครับกับวิทยากรคนพิเศษของเราเช่นเคยครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับวันนี้เนี่ยถ้าจะต้องเตรียมตัวเป็นคุณแม่นะครับก่อนจะเป็นคุณแม่ระหว่างเป็นคุณแม่และหลังที่เป็นคุณแม่แล้วเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรมาแนะนำกับเราบ้างครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยในเรื่องที่คุณเอกบอกไปว่าก่อนที่จะเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะก็คือก่อนการตั้งครรภ์ถ้าคิดไว้แล้วว่าจะเตรียมตัวตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็ควรจะทำตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
สุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยมันดียังไงมันก็จะส่งผลต่อลูกน้อยในท้องด้วยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสุขภาพแข็งแรงแน่นอนว่าภูมิต้านทานโรคดีแล้วก็จะไม่ติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ง่ายๆอันนี้ก็เป็นข้อดีต่อลูกน้อยของเราด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้มาพูดถึงผลิตภัณฑ์
ครับ
เราจะเน้นไปในเรื่องของการตั้งครรภ์มากกว่านะคะคือการตั้งครรภ์เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคือการที่มีเด็กอีกคนนึงเจริญเติบโตในท้องของคุณแม่เนี่ยนะคะเด็กเนี่ยต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนอย่างเต็มที่เพื่อการเจริญเติบโตทั้งในด้านของร่างกายเองก็ดีหรือว่าในด้านของสมองก็ดีเพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยก็ต้องได้รับสารอาหารที่เรียกว่าครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นวิตามินเกลือแร่หรือว่า
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ
สารอาหารเสริมอื่นๆก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
หลักๆเลยที่สำคัญมากๆที่คุณแม่ทุกคนควรจะได้รับก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Super Vit W นั่นเอง
ซุปราวิต W
ใช่ คือ W เนี่ยมาจาก Woman ก็คือเหมาะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะทีนี้ตัว
ครับ อืม
Super Vit เองเนี่ยเขาจะมีวิตามินแล้วก็เกลือแร่รวมอยู่
ครับ
แล้วก็ปริมาณเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะสมกับคนไทยหรือประชากรไทยเลย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนอกจาก 2 ตัวที่บอกไปคือวิตามินและเกลือแร่รวมแล้วเนี่ยเขายังมีสารสกัดจากจมูกถั่วเหลืองอีกด้วย
ครับ อืม
ซึ่งก็ทำให้เป็นผลดีนะคะต่อคุณแม่เอง เพราะว่ามี ตัว ไฟโตเอสโตรเจนอยู่นะคะ
ครับ
ก็จะทำให้สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ซุปราวิต W นี่คือทานได้ทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลัง
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
การตั้งครรภ์ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือ CalDimac ค่ะตัว
ครับผม
CalDimac เนี่ยหลักๆเลยแน่นอนว่าคือตัวแคลเซียมนั่นเองจริงๆแล้วแคลเซียมเนี่ยจำเป็นมากสำหรับคุณแม่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่สำหรับคนที่คุณแม่ที่ไม่สามารถดื่มนมได้หรือได้รับประทาน
ครับ
แคลเซียมเนี่ยไม่เพียงพอในแต่ละวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รับแคลเซียมเสริมเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยปริมาณแคลเซียมที่ต้องได้รับต่อวันเนี่ยเวลาตั้งครรภ์ระหว่างตั้งครรภ์อยู่เนี่ยควรจะได้ประมาณ
ครับ อืม ครับ
1,200 มิลลิกรัมขึ้นไป
คือต้องมากกว่าปกติด้วย
ใช่ค่ะและหลังคลอดบุตรแล้วเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่เรียกว่าให้นมบุตร
ครับ
ถ้าอยู่ในช่วงนี้เนี่ยควรจะได้รับประทานแคลเซียมเนี่ยต่อวันนะคะ 1,500 ถึง
อืม ค ครับ
2,000 มิลลิกรัมเลย เพราะว่า
อืม
คุณแม่เองเนี่ยต้องเสียแคลเซียมส่วนหนึ่งจากกระดูกนะคะให้กับลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นการได้รับแคลเซียมเสริมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็จำเป็นมากค่ะ
อืม ครับ นอกจากแคลเซียมแล้วเอ๊ะคุณนุ๊กผมถามก่อนว่าซูปราวิต
อืม
W เนี่ยครับคุณแม่สามารถทานได้ตั้งแต่ช่วงไหนอะครับ
จริงๆแล้วทานได้ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปฝากครรภ์
ครับ ครับ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอก็จะให้วิตามินเกลือแร่รวมแล้วก็แคลเซียมเนี่ยมารับประทานตั้งแต่ต้นๆอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเกลือแร่และวิตามินเนี่ยที่ดีที่สุดคือได้จากผักและผลไม้
อืม
ที่กินเป็นประจำวันนะคะทุกวันถ้าสามารถรับประทานได้หลากหลายแล้วก็รับประทานได้อย่างเพียงพอปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจริงๆแล้วก็เพียงพอแล้วเพียงแต่ว่าถ้าสำหรับคุณแม่ที่ไม่สามารถรับประทานอาหารได้อาจจะเนื่องจากอาการ
ครับ ครับ อืม ครับ
morning sickness หรือว่าการอาเจียนหรือว่าแพ้ท้องนั่นเองนะคะก็สามารถมีตัวเลือกอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สำคัญนะคะก็คือวิตามินและเกลือแร่รวมเสริมไป
อืม ครับ ครับ อืม ครับเอาละครับนอกจากวิตามินรวมแคลเซียมแล้วเนี่ยเขยิบไปอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ
น้ำมันปลาค่ะตัวนี้แนะนำว่าให้รับประทานหลังจากตั้งครรภ์ไปสักระยะหนึ่งคือหลัง4เดือนนะคะก็เริ่มรับประทานน้ำมันปลาได้แล้วเขาบอกว่าเด็กในช่วง
อืม ครับ ครับ ฮะ
1,365 วันแรก ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยนะคะตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่ใช่
1,365 วันแรกกี่เดือนฮะประมาณ 4 เดือน
เป็นช่วงที่ใช่เป็นช่วงที่ระบบประสาทแล้วก็สมองเนี่ยพัฒนาอย่างดีที่สุดแล้วในช่วงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เป็นช่วงที่จำเป็นที่จะต้องบำรุงได้รับสารอาหารที่บำรุงในเรื่องของระบบประสาทและก็สมองจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันปลาเองที่มีตัว
ครับ
DHA แล้วก็ EPA เนี่ยสำคัญในช่วงนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือตัวโคลิน
ครับ
B เพราะว่า
ครับ
วิตามิน B เนี่ยแน่นอนว่ามันช่วยบำรุงระบบประสาทแล้วก็
อืม
ช่วยในการเสริมสร้างการเจริญของเซลล์หรือว่าการเจริญเป็นอวัยวะของลูกน้อยนะคะทั้ง
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องระบบประสาทแล้วก็สมองด้วยเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากๆ
อืม ครับก็คือน้ำมันปลาเนี่ยประมาณ4-5เดือนเนี่ย
ขึ้นไปรับประทานได้
ขึ้นไปเนี่ยรับประทานได้แล้วโคลินบีล่ะครับคุณนุ๊กครับ
ใช่ ก็หลังจาก 4-5 เดือนขึ้นไปก็รับประทานได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวโคลิน
อืม
B เนี่ย จะจำเป็นมากๆเลยคือ3เดือนก่อนคลอดหรือตั้งท้องไปสัก6เดือนนะคะ
ครับ อืม
ท้อง9เดือนใช่ไหมคะ3เดือนก่อนคลอดก็จะเป็น6เดือน
9 เดือน พยายามนับเอ๊ะ8เดือนหรือเปล่าจะบอก5เดือน
ช่วง6 เดือนถึง 9เดือนเนี่ย
9 เดือน ครับ
สำคัญมากเพราะว่าเด็กเนี่ยจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วเลยทั้งในด้านสมองและก็ร่างกายเพราะฉะนั้นโคลิน
ครับ ครับ
B หรือว่าวิตามิน B รวมเนี่ยจึงมีความจำเป็นในด้านในช่วงเวลานี้ค่ะ
อืม ครับคราวนี้นอกจากโคลินบีนอกจากน้ำมันปลาแล้วผมเห็นอีกหนึ่งขวดที่ตั้งตรงนั้น
อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำลูกพรุนเป็นตัวเสริมเข้ามาค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วคุณแม่จะมีอาการอย่างหนึ่งเลยก็คืออาการท้องผูก
ครับ ท้องผูกอืม
เพราะว่าครรภ์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันไปกดทับลำไส้อาจจะทำให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยบีบตัวไม่ถนัดนะคะแล้วก็ทำให้ท้องผูกขึ้นมาฉะนั้นตัวน้ำลูกพรุนเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น
ครับ ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่มีความปลอดภัยสูงมากเพราะฉะนั้นคนตั้งครรภ์เนี่ยสามารถรับประทานได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ดีอืม
ครับคราวนี้น้ำลูกพรุนเนี่ยครับคุณนุกครับถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่สามารถทานได้ตั้งแต่ มีน้องอยู่ในท้องประมาณกี่เดือนครับคุณนุก
จริงๆทานได้ตลอดเลยค่ะมีความปลอดภัยสูงไม่มีอันตรายอะไรนอกจากนี้เนี่ยยังได้วิตามินแล้วก็เกลือแร่เข้าไปด้วย
อืม ครับ
อืม
นั้นคุณผู้ชมครับสรุปง่ายๆนะถ้าผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณแม่เริ่มตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ระหว่างตั้งครรภ์และหลังตั้งครรภ์ผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมสามารถทานได้เลยแบบต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็คือซูปราวิตนะครับน้ำลูกพรุน
อืม ซูเปอร์วิต แคลดีแม็ก
แคลดีแม็ก
ใช่ค่ะ
3 ตัวนี้คือทานได้ตลอดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำมันปลากับโคลินบี
ทานได้เลยใช่ค่ะ ก็อาจจะตั้งครรภ์ไปหลัง4เดือนเป็นต้นไปเริ่มรับประทานได้นะคะแล้วก็โคลินบีเนี่ยก็คือตัววิตามิน
ครับ อืม
B รวมจะจำเป็นในระยะ
ครับ
ตั้งครรภ์ที่6เดือนถึง9เดือนคือก่อนคลอด3เดือนก่อนคลอดอะค่ะ
อื ม ครับนั่นก็เป็นคือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเสริมอาหารดีๆซึ่งจะช่วยเสริมทำให้ร่างกายมีวิตามินเกลือแร่ที่ครบถ้วนนะครับอย่างที่คุณนุ๊กบอกว่าถ้าบางคนคุณแม่บางคนมีอาการที่แพ้ท้องนะครับบางคนบอกได้กลิ่นผักแล้วเหม็นเขียวจะอาเจียนจะอ้วกแบบนั้นเนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
วิตามินก็อาจจะขาดหายไปสามารถเติมได้
ใช่ค่ะถูกต้อง
นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสุดท้ายอยากให้คุณนุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็จริงๆแล้ว ต้องบอกงี้ก่อนค่ะว่าคนเราเนี่ยตั้งแต่พัฒนาขึ้นมาเลยตั้งแต่ท้องแม่เนี่ยสารอาหารก็มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะคะไม่ว่าโดยเฉพาะเด็กเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเขาจะมีการพัฒนาการเติบโตที่อย่างรวดเร็วในครรภ์มารดานะคะเพราะฉะนั้นการได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็มีความปลอดภัยสูงเนี่ยจึงเป็นเรื่องจำเป็นมากยังไงก็ฝากคุณแม่นะคะเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องแล้วก็รับประทานอาหารที่ได้สารอาหารอย่างครบถ้วนเพื่อลูกน้อยของคุณเองค่ะ
ครับที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับต้องเสริมสักนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วหลังจากที่น้องคลอดมาแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือการที่ให้น้องเนี่ยทานนมคุณแม่เอง
อืม นม ใช่แล้วค่ะอืม
นะครับเอาละครับวันนี้ครับเราได้ข้อมูลดีๆครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์มากมายเลยครับต้องขอขอบพระคุณครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีขอบคุณคุณนุ๊กครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine Cal D-Max 600 ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะพูดคุยกับเราครับเขียนคำถามเข้ามาได้นะครับที่อีเมล address นะครับ giffme5@giffarinechannel.com ครับติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ครับทาง Facebook ครับหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังก็ได้นะครับที่ www.giffarinechannel.com ครับสำหรับวันนี้ครับผมการุณช้างประยูรครับและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ